กาญจนบุรี เริ่มแล้วจัดยิ่งใหญ่ งานเฉลิมฉลอง KANCHANABURI PRIDE 2024 ชมความยิ่งใหญ่ของขบวนพาเหรดสีรุ้ง ความเท่าเทียมของทุกเพศ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกุลนิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเผยว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี จัดเทศกาลแห่งความภาคภูมิใจกับงาน KANCHANABURI PRIDE 2024 ที่ให้ทุกเพศมีพื้นที่แสดงออกถึงความเท่าเทียม โดยเริ่มขบวนแห่ออกจากสนามกีฬา 36 พรรษา ไปร่วมเปิดงานบริเวณโรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ที่ให้ทุกเพศมีพื้นที่แสดงออกถึงความเท่าเทียม ซึ่งเดือนมิถุนายน ถือเป็นเดือน Pride Month คือเดือนแห่งการเฉลิมฉลองเดือนแห่งความภาคภูมิใจ ของเรา LGBTQIAN+ ซึ่งประเทศไทยของเราจะมีการจัดงานของกลุ่มคนผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ ภายในงานจะเต็มไปด้วยสีสันของสีรุ้งมากมาย โดยเฉพาะไฮไลท์กับการเดินขบวนพาเหรด พาเหรด Proud to be Pride ที่จะทำให้เมืองกาญจน์กลายเป็นถนนสีรุ้งที่สวยงาม นอกจากนี้ยังมี Rainbow Market หรือตลาดนัดสีรุ้ง ที่มาเสิร์ฟความอร่อยกับร้านค้า ร้านอาหารชื่อดังมากมาย ชวนผู้เข้าร่วมงานมาแต่งแต้มสีสัน Made My Day ในแบบที่เป็นคุณกับบูธทำผมแต่งหน้า และบูธทำเล็บ มาถ่ายรูปสนุกๆ ไปกับ photo booth มาชมการประกวด KANCHANABURI PRIDE 2024 ชิงมงกุฎ สายสะพาย พร้อมถ้วยและเงินรางวัล มูลค่า 25,000 บาท มาปักหมุดถ่ายรูปกับจุดถ่ายรูปเช็คอินที่สุดจึ้ง สุดปังที่กระจายทั่วงาน โดยภายในงานยังมีดีเจมะตูม เตชิน พลอยเพชร มาเรียกเสียงกรี๊ดพร้อมสร้างความสนุกสนานตลอดการจัดงาน และมาร่วมความสุขแบบสุดใจไปกับฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง วง Instinct ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เพราะเมืองกาญจน์เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกเพศ งานนี้บอกเลยอย่าพลาด ร่วมงานฟรี เข้าฟรี ชมฟรี กับงาน KANCHANABURI PRIDE 2024 ณ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรี ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหนวาริน รายงาน